สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับมาดูกันนะครับว่า ไก่ เราจะเป็น สีอะไรนะครับ อบ ไก่อบครับไก่อบปิ๊บครับ
วิดีโอ
อ่ะอยู่นะครับ อ่ะตรงๆนะหนุ่ม ตรงๆนะ
ก็ได้
ยกนิดนึงยกนิดนึงอ่ะ มาดูนะครับ เบาๆนะครับตรงๆนะครับ ตรงๆแทมแทแลมแทมแทมโอ้โห สุดยอดเลยครับผมไปเอาใบตองกล้วยมาตุ๊ไปตัดใบกล้วยมา สุดยอดเลยครับ
เหลือง
มันน่ากินเหลือเกินครับ ขอถ่ายรูปนิดนึงครับ โอ้ควันควันควัน
นี่ได้อยู่
เฮ้ยเขาเอาทางเรือนตัว
ล่างล่างล่างนิดนึงตุ๊
เฮ้ยไปตัดออกมา
ใช้มีดไหม
โจมมาเลยโจมมาตัวมันเลย สุดยอดเลยครับ แสบแท้แสบแท้ นี่ครับ สูตรเขาเองครับ มาไกลมาไกลมาไกล มันน่าเจี๊ยะเหลือเกินครับ โอ้ยขวนหัก สุดยอดครับ ตัวใหญ่ขวามลมเด้อสั่งกันยก ยกขึ้นตรงๆยกใกล้ๆขึ้น เออ ยกใกล้ขึ้นค่อยๆแย่ขวามลม เออโอเคถอดไปถอดไปถอดไป โอเคอุ้ยใส่ใส่ใส่ สู้แล้วครับ เนื้อจนแตกไหมอุ้ย ยอดเลยครับ ไป เดี๋ยวเอาอันนี้ออกเอาสีน้ำจิ้ม โอเคครับ ครับ พร้อมครับพร้อม ต้มไก่บ่ครับให้เอ็ม
ต้มไก่ครับต้มไก่
ต้มไก่ กุกครับกุก ถึงจะหนาเท่าแต่ว่าก็เผาแซ่บ
ว้ย
ครับ
ไม่พอจะแล้ว
ทีเด็ด ทีเด็ดทีเด็ด อันนี้ก็น้ำไก่มันย่อยลงครับ เยอะเลย ล้างนิดหน่อยดู ครับผมครับ สุดยอดเลย